มาเจอกับพี่มิกวันนะคะ วันนี้จะ มาทำอะไรดี วันนี้จะมาโชว์สาวๆนะคะ จะให้ดูบรรยากาศนะคะอันนี้ก็คือเป็น วิทยาลัยที่พิมพ์เรียนอยู่นะคะ ก็คือ ถามว่าตอนที่ย้ายมา มาอยู่ต่างประเทศนะคะ เราจำเป็นที่ต้องเรียนต่อหรืออะไรไหมนะคะ ก็คือเราหางานทำได้เลยไหมอะไรต่างๆ พิมพ์บอกก่อนเลยนะคะว่าการหางานที่นี่นะคะทำได้ทำได้นะคะ คุณ คุณสามารถที่จะทำงานได้เลยนะคะ อย่างกรณีไปทำงานร้านไทย ร้านอาหารไทยหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่า เราก็ต้องเข้าใจนะคะว่างานพวกนั้นก็คือค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันหากเรามีดีกรีหรือว่าภาษาเราดีจากไทยนะคะ เราก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้เลย แต่ในเคสของพิมพ์นะคะ ดีกรีของพิมพ์มันใช้ไม่ได้ เนื่องจากพิมพ์รับราชการที่ไทยแล้วก็ประสบการณ์งานมัน มันคนละอย่างกันแล้วทีนี้ วันหนึ่งพิมพ์ย้ายมาแล้วทีนี้ก็ แฟนก็เลยสมัครเรียนให้ เรียนปีนี้เป็นปีที่สามนะคะ ก็คือ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงเรียนด้วยฝึกงานด้วยอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าใกล้จบแล้วบรรยากาศนะคะ คือ ที่นี่ที่ ที่ร้านที่อยู่นะคะ คือพื้นที่เขาจะใหญ่โตมโหฬารมากดังนั้นตึก หรือว่า building อะไรต่างๆนะคะ ก็คือจะเป็น จะเป็นรูปแบบของหนึ่งชั้นสองชั้นนะคะ ก็คือเต็มที่คือ สามชั้นมั้งค่ะ พิมพ์จำไม่ผิดนะ ประมาณสามชั้นนะคะ อันนี้ก็คือพิมพ์ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะคะ เพราะว่า วันนี้พิมพ์พิมพ์มีเรียนนะคะ เพราะปกติแล้ว พวกนี้ก็จะมีเรียนแค่อาทิตย์ละสองวันนะคะ สองวันอาทิตย์ละสองวัน ก็ตอนเช้าก็ คือตามปกติแล้วจะต้องฝึกงานห้าวันต่อสัปดาห์ แต่เนื่องจากว่า พิมพ์ฝึกงานแล้วก็ทำงานกับพวกเด็กๆที่แบบไปตามบ้านต่างๆอะไรเงี้ย schedule งานก็คือไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ คือที่นี่นะคะ ถามว่าค่าเรียนแพงไหม หากเรามาอยู่นะคะ อย่างในในอเมริกานะคะ หากคุณมี green card green green card นะคะ ก็คืออยู่อาศัยหนึ่งปีอะไรต่างๆ ค่าเรียนมันก็จะจ่ายในใน rate ของ resident นะคะ ก็คือผู้อยู่อาศัย แต่ในกรณีที่ เรามาอยู่ไม่นานอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องจ่ายแพงกันนิดนึง ถามว่าเรียนยากไหม ราคาที่พิมพ์เรียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง medical นะคะ เกี่ยวกับการกายภาพบำบัด เพราะว่าสังคมอเมริกานะคะ เป็นสังคมผู้สูงอายุ ดังนั้นนะคะ ก็คือการ เรียนด้านสาย medical นี่ก็คือ จะค่อนข้างที่จะงานจะบูมนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะทำเงินพอสมควร ชั่วโมงหนึ่งเพื่อนพิมพ์ตอนนี้นะคะ ที่ทำชั่วโมงละเจ็ดสิบเหรียญนะคะ สาขาที่พิมพ์เรียนนะ <laughs> อันนี้คือไม่ใช่ ไม่ใช่งาน มันเป็นเรียกว่าอะไรอะเหมือนเหมือน on call นะคะ เหมือนเขาจะโทรเรียกเรามาตอนไหนก็ได้นะคะ อากาศนะคะก็คืออย่างที่เห็นนะคะ อากาศค่อนที่นี่มันเข้าสปริงแล้วนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะร้อนหน่อยนะคะ แต่ก็โอเค ไม่หนาวมาก